โรจนโสธร ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา ดิฉันนางสาวตรินพรจันทโรจน์ ผู้อำนวยการกลุ่มงานยุทธศาสตร์และข้อมูลเพื่อการพัฒนาจังหวัด สำนักงานจังหวัดพะเยา ขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา ที่กรุณาเป็นเกียรติ เป็นประธานเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการ การปรึกษาหารือรับฟังความคิดเห็น เกี่ยวกับเป้าหมายการพัฒนาจังหวัดพะเยา ยี่สิบ ปีในวันนี้ การประชุมเชิงปฏิบัติการนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อปรึกษาหารือและรับฟังความคิดเห็น เกี่ยวกับเป้าหมายการพัฒนาจังหวัดพะเยา ยี่สิบ ปี ตั้งแต่ปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยแปดสิบห้า กลุ่มเป้าหมายเข้าร่วมประชุมประกอบด้วย หัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ผู้บริหารท้องถิ่นทุกแห่ง ภาคธุรกิจเอกชน ภาคประชาสังคมในจังหวัดพะเยา ทั้งนี้นับตั้งแต่เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นมา คณะทำงานจัดทำร่างเป้าหมายการพัฒนาจังหวัดพะเยา ยี่สิบ ปี และคณะทำงานกลุ่มภารกิจ ด้านเกษตร ด้านการท่องเที่ยว ด้านการค้าการลงทุน ด้านคุณภาพชีวิต ด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้มีการประชุมจัดทำร่างเป้าหมายการพัฒนาจังหวัดพะเยา ยี่สิบ ปีในเบื้องต้น รวมทั้งจังหวัดพะเยาได้ประชุมสำรวจความคิดเห็นความต้องการของประชาชนกลุ่มเปราะบาง กลุ่มเยาวชน นักเรียน นักศึกษา เพื่อจัดทำเป้าหมายการพัฒนาจังหวัดพะเยา ยี่สิบ ปี การประชุมในวันนี้จึงมีความสำคัญ เพราะจะเป็นการปรึกษาหารือและรับฟังความคิดเห็น เกี่ยวกับเป้าหมายการพัฒนาจังหวัดพะเยา ยี่สิบ ปีอย่างรอบด้านและทุกมิติ ก่อนที่คณะทำงานจัดทำร่างเป้าหมายการพัฒนาจังหวัดพะเยา จะสรุปและจัดทำเป็นเป้าหมายการพัฒนาจังหวัดพะเยา ยี่สิบ ปี ในวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วเสนอให้คณะกรรมการบริหารงานจังหวัดแบบบูรณาการหรือว่ากบจ พิจารณาให้ความเห็นชอบในวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และส่งสภาพัฒน์สำนักงบประมาณกระทรวงมหาดไทย ในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต่อไป บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา ประธานในพิธีได้กรุณากล่าวเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการ การปรึกษาหารือรับฟังความคิดเห็น เกี่ยวกับเป้าหมายการพัฒนาจังหวัดพะเยา ยี่สิบ ปี ขอเรียนเชิญค่ะ